Ileum มีอะไรบ้างเห็นบ้างไหม ไม่มีแล้วก็มีเยื่อ mesentery ใช่ไหมแต่อันนั้นที่จับคืออะไร
ใช่ไส้ใหญ่
ผิวเป็นไงใหญ่ไหม ใหญ่มี fat ป่ะ ใช่ไหมแล้วเป็นป้องๆด้วยอันนี้คืออะไร ไม่ ส่วนนี้คืออะไร ลำไส้ใหญ่ใช่ป่ะ
อ๋อนี่ไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นอันไหนคือ ileum
ไอเรียกอยู่นี่
ileum นั่นคือ ileum ใช่ป่ะ ileum เปิดเข้าอะไร แล้ว cecum อันไหนคือ cecum
นี่คือกล้าม
แล้วล่าง cecum มีอะไรอยู่
ไปไหนละ นี่
คืออะไร คืออะไร ไส้ติ่งคือม้วนของ
ไส้ติ่ง
appendix ใช่ไหม แล้วเปิดแบะออกมา แบะได้แบะแล้วเห็นรูเปิดของ รูเปิดของ ileum
ไม่ใช่
อยู่ไหน
เดี๋ยวได้จ้ะ ไหนวะ มันติดอ่ะ
Ileocecal orifice หรือรูเปิดมันมีวาล์วแต่วาล์วอาจจะไม่ชัด
นี่เหรอ
เป็น ileocecal junction
อันนี้ป่ะจาน เออนั่นแหละ
นะ ใช่
โอ้โคตรเล็กเลยอะ
เพราะมันจะมีเป็นแผ่นปิดอย่างเงี้ยป้องกันไม่ให้กากอาหารย้อนกลับ
อ๋อ
ที่ผิวของลำไส้ใหญ่มีอะไรอีก
ผิว
ลักษณะของลำไส้ใหญ่ก็มีเป็นป้องๆใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมมีแฟตไอ้อีกอันนึงคือมี อะไรกันนึง
ไอเทอร์เนีย
taenia coli ตรงไหน taenia coli ตรงใกล้ๆ cecum เมื่อกี้เนี่ยใกล้ๆ cecum เมื่อกี้เนี่ย cecum
กล้ามอยู่ไหน
ย้อนกลับที่ cecum ตรงนั้นอยู่เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อ
เห็นแถบยัง
เนี่ย
แถบยาวๆนั่นน่ะชี้ขึ้นดูหน่อยแถบ แถบมันก็เป็น เหมือนจีบลูกไม้นะก็เย็บอยู่ตรงกลางอ่ะมันเป็นลูกไม้ทำเป็นจีบแล้วก็เย็บเหมือนที่หน้าเสื้อ เหมือนป่ะ แต่แถบนั้นอ่ะคือ taenia coli เจอได้ตั้งแต่ cecum colon แต่ไม่มีใน rectum ใน rectum จะไม่มี
อันนี้ก็
โอเคไหม มัน fat appendix เราสามารถแยกได้แล้วใช่ไหมว่าไหนคือลำไส้เล็กไหนลำไส้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ต่างกันที่ขนาดแล้วก็ผิวสังเกตที่ผิว บางครั้งเนี่ยขนาดของลำไส้ใหญ่แล้วเล็กก็มีคือมันยืดหดเกร็งจนเล็กเท่ากับลำไส้ใหญ่เท่ากับลำไส้เล็กแต่ผิวมันต่างกัน
ค่ะ
ผิวลำไส้ใหญ่มันจะมีแฟตเยอะ
ถ้าบีบออกมาจะเจอไอ้นั่นปะ
พุ่งเข้าหน้าเพื่อนเด็ก โอเคหมดยัง
หมดแล้วแหละ
หมดแล้วล่ะ ไม่จำได้แล้ว
เฮ้ยมันเหมือนมีอยู่จริงนะเนี่ย
ทบทวนซะ